บ้านแม่น้ำเพชรฝนตกเด้อจ้า ฝนตกแล้วจ้า ดีนะกลับบ้านทัน ดีนะกลับบ้านทันเด้อจ้านี่ เย็นชุ่มฉ่ำไปเลย ตกแรงเด้อนี่ น้ำไหลเต็มเลย น้ำไหลลงไปนู่น ใส่ต้นไม้ ทำร่องใส่ต้นไม้ วันนี้ว่าจะไปเก็บไอ้ลูกมะระลูกเล็กๆสักหน่อย ฝนตกแล้ว ไปเก็บไม่ทันละ ดูต้นผักแม็กนู่น งามงาม ผักแม็กผักแม็ก กล้วยไม้ ฝนตกดีแต๊ะ